เฉินเจิ้นอยู่ไหน พวกนายเรียกเฉินเจิ้นออกมาสิ ฉันรู้จักเขา พวกนายเรียกเขาออกมาตอนนี้เลย เฉินเจิ้น อ๋อ ที่แท้เธอเป็นพวกเดียวกับอีเวนนั่นงั้นเหรอ ในเมื่อเป็นแบบนี้ก็อย่าหาว่าพวกเรานั้นทารุณกรรมก็แล้วกัน โอ๊ย บ้าเอ้ย ไอ้พวกนี้ไม่ใช่คนของเฉินเจิ้น ฉันแจ้งความให้แล้วโฮสไม่ต้องกลัว เออ พวกแกคิดจะทำอะไร หาที่ตาย ทำไมวะ เดินโรงเรียนอยากโชว์ความเท่เป็นวีรบุรุษช่วยผู้หญิงสาวว่างั้น <laughs> จัดการมันเอามันให้ตาย อ้า ใช่ครับ พวกเราเป็นคนแจ้งความเอง เมื่อครู่นี้ยู่เหยาตกอยู่ในสถานการณ์ถูกปล้นครับ แต่ผมได้ไล่พวกนั้นไปหมดแล้ว ไม่เป็นอะไรนะครับ รบกวนคุณตำรวจแล้ว โฮสตอนนี้โฮสตกอยู่ในอันตราย เฉินเจิ้นแอบซุ่มมองอยู่ข้างๆตลอด ถึงแม้ว่าเฉินเจิ้นจะเกลียดฉันในเนื้อเรื่อง ซึ่งไม่ออกนอกบทเลย ก็นับว่าดีมาก แต่การที่ผู้ชายคนหนึ่งจะมองดูผู้หญิงถูกข่มขืนได้ลงคอ จิตใจมันโคตรระยำเลยนะ ฉันไม่ได้บอกรายละเอียดให้ตำรวจรู้ จะได้ไม่เป็นเรื่องใหญ่โต เพราะถ้าถูกแพร่ออกไป ชื่อเสียงของเธอคงจะเสียหาย อืม ฉันรู้ ขอบคุณ ไม่ต้องกลัวแล้วนะ รู้ไหม ส่วนไอ้เจ้าพวกเลวนั่น ฉันจะจัดการพวกมันแน่นอน ฉันไปส่งเธอกลับบ้านนะ รู้หรือยังเรื่องที่ยู่เหยาน่ะ เธอเกือบถูกพวกนักเลงหัวไม้ปล้นทรัพย์ โชคดีที่เดือนโรงเรียนของเราเข้าไปช่วยไว้ได้ทัน ฮือ ฮีโร่สุดหล่อ ฉันอิจฉาอย่างแรง เมื่อวานจู่ๆก็โทรมาบอกว่าไม่ต้องติว แต่ที่แท้ก็เป็นเรื่องเลวร้ายนี่เอง เธอไม่ได้ตีตัวออกห่างจากฉัน แต่เกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับเธอ เธอไม่อยากให้ฉันเป็นห่วง ดูเถอะ คนพิการมักจะดึงดูดให้ผู้อื่นตระหนักถึงสิ่งที่เขาเป็น ในทุกที่ที่เขาไปอยู่เสมอ จะมีคุณสมบัติอะไรไปยืนอยู่ข้างเธอได้ ข้อความใหม่ ผู้รับ ยู่เหยา ยอมแพ้เสียเถอะ มันไม่ใช่สิ่งที่ฉันสมควรได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ฮ่าพี่ใหญ่สบายใจได้ ข่าวลือข้างนอกมีแต่บอกว่ายู่เหยาถูกดันปล้นกลางทาง พวกนั้นไม่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่หรอกน่า ถ้าพวกมันกล้าพูดว่าฉันเสียมารยาทใส่ และแกคิดว่าไอ้เด็กนั่นจะอยู่ที่นี่ต่อได้งั้นเหรอ ไอ้กู้ซือเย่เวนเอ้ย ฉันจะกระทืบมันให้ตายในสักวัน ฮ่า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  นี่นาย ทำไมวันนั้นไม่ไป นายรับเงินฉันแล้วแต่กลับไม่ไปทำงานให้ฉันหรอ มันหมายความว่าไง จะพูดยังไงล่ะ บอกว่าฉันช็อกในพฤติกรรมของชินหมาง พอเรียกสติกลับคืนมาได้ กู้ซือเยี่ยก็ไปถึงก่อนซะแล้วน่ะเหรอ ฮะ รับก็รับ ไม่ทำก็คือไม่ได้ทำ แล้วเธอจะทำไม นาย บทสนทนาเหมือนในบทต้นฉบับเป๊ะเลย เยี่ยมไม่ได้ออกนอกบท ไม่แต่ เงินของเธอฉันจะคืนให้ อย่าทำเรื่องโง่ๆอะไรอีกนะเข้าใจไหม คิดได้สวยหรูดีนี่ ตอนนี้ปัญหาไม่ใช่เรื่องเงินแล้ว นายกล้าตุกติกกับฉัน ฉันไม่ปล่อยนายแน่ หุบปาก อย่าพูดอะไรออกนอกบทอีกเลยนะ ถ้าย้อนดูสิ่งที่ฉันได้ร่วมกระทำมากับชินหมาในชาติที่แล้ว หลายๆเรื่องรสชาติมันเปลี่ยนไป เหยาเหยา หู นั่นเดินโรงเรียน มาหายู่เหยาอีกแล้วเหรอ นี่พวกเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วใช่ไหม อิจฉาที่สุดเลย ทำไมล่ะ เป็นอะไรไป ไม่ชอบให้ฉันมาหาเธอเหรอ คนอื่นกำลังมองดูเราสองคน เวลาเขินก็น่ารักดีนะ ฉันมาหาเธอในวันนี้ก็เพราะอยากจะคุยกับเธอเรื่องเมื่อ2 วันก่อนน่ะ พวกนั้นถูกกระทืบยับเลย หืม คนพวกไหน ก็พวกสารเลวที่ทำเธอตกใจไงล่ะ ต่อไปพวกมันไม่สามารถรังแกเธอได้อีกแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องกลัวแล้วนะ รู้ไหม กระทืบยับ ไม่รู้ว่าพวกมันไปแหย่รูปีศาจอะไรเข้า คนที่เป็นหัวโจกห่มสีทอง 2-3 คนนั้นถูกกระทืบจนขาหัก ทุบนิ้วแตก หลังจากเสียหายไปครึ่งชีวิตก็ถูกทิ้งไว้ข้างกองขยะในซอย ตอนเช้าคุณยายแก่ๆมาเก็บขยะและพบเข้ามันเป็นฉากที่น่าสลดมาก พวกห่มทองไม่กล้าแม้แต่จะปริปากพูดว่าพวกที่ทำร้ายพวกมันเป็นใคร ส่วนรายละเอียดยิบย่อยกว่านี้ไม่จำเป็นต้องบอกเธอดีกว่า ไม่งั้นเธอตกใจมากกว่านี้ เอาเป็นว่าพวกมันไม่กล้ามารังแกเธออีกแล้วแน่ ถึงแม้อาจจะฟังดูน่ากลัวมาก แต่ก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นจริงๆ ไม่มีพวกอันธพาลพวกนั้นแล้ว ต่อไปเวลามาเรียนก็ไม่ต้องคอยหวาดระแวงอีก ขอโทษที วันนี้ฉันก็ยุ่งมากไปติวให้เธอไม่ได้อีกแล้ว อะไรกัน ช่วงนี้เขายุ่งมากขนาดนี้เลยเหรอ มีธุระได้ทุกวัน ฉันต้องไปดูหน่อยแล้ว เหวินเซ่า ยุ่งเรื่องอะไรกันแน่ ถึงไม่จบไม่สิ้นสักที